สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของศาลเจ้าเฮฮันแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งความน่าสนใจของสถานที่แห่งนี้คือศาลเจ้าแห่งนี้ ซ่อนอยู่ในหุบเขา โดยหน้าทางเข้าเป็นซากปรักหักพังของศาลเจ้าที่ถูกภูเขาถล่มลงมา ทับจนแทบไม่เหลือเค้าโครงเดิม สิ่งที่ทำให้แน่ใจว่าสถานที่แห่งนี้คือศาลเจ้า คือปะรำพิธีที่ดูเก่าทรุดโทรมขาดการดูแลและทำความสะอาด ที่ทำการศาลเจ้าที่ผุพัง และส่วนที่ถูกปล่อยรกร้าง บรรยากาศโดยรอบชวนทำให้รู้สึกพิศวง โดยเฉพาะแววตาของรูปปั้นจิ้งจอกในศาลย่อยที่เหมือนกับกำลังจ้องมองเราอยู่ตลอดเวลา รวมถึงลางสังหรณ์บางอย่างที่บอกว่าไม่ควรที่จะเปิดประตูเข้าไปในศาลเจ้า แต่ขณะเดียวกันก็กำลังเชื้อเชิญให้เราเดินเข้าไปข้างใน ทั้งที่เป็นศาลเจ้าชินโต แต่ภายในกลับมีสุสานตั้งอยู่ และเมื่อข้ามสะพานผ่านไป ก็จะพบต้นซากุระขนาดใหญ่ตั้งตระหง่าน แม้จะดูสวยงาม แต่กลับให้ความรู้สึกแปลกประหลาด และดูผิดธรรมชาติที่สุดในสถานที่แห่งนี้ แท้จริงแล้วศาลเจ้าแห่งนี้มีตำนานที่เล่าต่อกันมาว่า เดิมทีเป็นที่สถิตของเทพจิ้งจอกที่ชาวบ้านต่างเคารพนับถือ จนกระทั่งนางได้มีความรักกับชายชาวมนุษย์คนหนึ่ง เรื่องราวความรักต้องห้ามระหว่างเทพและมนุษย์จึงเกิดขึ้น แต่ทว่าไม่มีสิ่งใดที่สามารถปิดเป็นความลับได้ตลอดไป เมื่อชาวบ้านรู้เรื่องความสัมพันธ์ของทั้งสอง จึงได้รวมกลุ่มกำจัดการสำเร็จโทษชายหนุ่มผู้นั้นต่อหน้าเทพจิ้งจอก ด้วยหัวใจที่แหลกสลายและความโกรธแค้นต่อชาวบ้านที่ฆ่าชีวิตชายคนรัก นางได้กลายร่างเป็นปีศาจและบันดาลให้ภูเขาถล่มลงมาฝังหมู่บ้านทั้งเป็น หลังจากได้บันดาลโทสะแล้ว ความเศร้าโศกก็เข้าถาโถม นางได้กลับไปนำดวงวิญญาณของชายคนรักเข้าไปสถิตอยู่ในต้นไม้พันปี และหล่อเลี้ยงมันด้วยวิญญาณของเหล่ามนุษย์ที่ถูกล่อลวงเข้ามา เพราะเชื่อว่าจะทำให้ดวงวิญญาณของชายคนรักอยู่กับนางไปชั่วนิรันดร์ทว่าแท้จริงแล้ว สิ่งที่นางทำไปล้วนไร้ความหมาย เพราะดวงวิญญาณของชายคนรักของนางได้สูญสลายไปนานแล้ว สิ่งที่นางทำอยู่นั้นก็เป็นเพียงแค่ความเห็นแก่ตัวของนางเองเท่านั้น และนี่คงเป็นที่มาของสุสานในศาลเจ้า ที่สร้างมาเพื่อระบุแทนจำนวนดวงวิญญาณที่ตกเป็นเครื่องสังเวยไปแล้ว เรื่องนี้เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าต่อกันมา แต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลย ก็คงเป็นความน่าพิศวง และความหลอนของศาลเจ้าร้างในหุบเขาแห่งนี้ ถ้าหากชอบเรื่องราวลี้ลับและสยองขวัญ สามารถมาพบกันใหม่ได้ ทุกวันพฤหัสบดี เวลาตี 3ขอบคุณที่เข้ามารับฟังสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ